ครับกับสวัสดีครับพบกับผมนะครับแอดมินเพจ PES Thailand Club นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสดเลยนะครับสำหรับวันที่ สิบสอง วันพฤหัสนี้นะครับก็คือ confirm มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตากิจกรรมคร่าวๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เข้ามานะครับทั้งหมด สาม กิจกรรมนะครับไปดูกิจกรรมแรกครับสำหรับ Iconic Moment นะครับที่จะเข้ามาก็คือ เป็นของ Iconic อ่าคุโบะนะครับผมทาฟุเกะคุโบะนะครับ ที่เข้ามาด้วยกันก็คือ สอง การ์ดเลยนะครับสำหรับคุโบะใน คลับของ Iconic Moment นี้นะครับเข้ามาทั้งหมด สอง ตัวเลยนะครับ ก็สามารถเปิด แต่ก็มีอีก หนึ่ง ตัวที่เป็นค่าพลังเริ่มต้นที่ stat แปดสิบสี่ นะครับ ก็คือจะคือบอลทองนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของการ์ดทั้งสองใบนะครับ ที่จะถูกมาให้เปิดในวันนี้นะครับ ก็มีหน้าตากิจกรรมประมาณนี้นะครับสำหรับ Iconic Moment คุโบะนะครับ แล้วก็ตัวที่ สอง ก็คือของ เอ ซี มิลานนะครับ ที่จะวนเวียนกลับมาให้เพื่อนได้ทำการเปิดอีกครั้งนะครับ ทุกคนอาจจะต้องการอย่างซ้ำฐานเสือนะครับของ เอ ซี มิลานนะครับ อย่างเช่นฟานบัตเทนนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ถูกอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถูก confirm มาเรียบร้อยแล้วครับ ในสัปดาห์หรือใน week นี้นะครับสามใบนี้ก็เป็นการ์ดหน้าตาคร่าวๆนะครับ ที่แอดมินได้ทำเป็น guideline ขึ้นมานะครับ ทั้ง สาม ใบแล้วตำนานทหารเสือของ เอ ซี มิลานนะครับ แล้วก็ไปดูกิจกรรมสำหรับ POTW นะครับผม หรือ Player of the Week ของ Nation ทีมชาตินะครับ ก็คือหน้าตาทั้ง สิบเอ็ด รายชื่อนะครับ ที่ถูกอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นการ์ด Level Max ที่แอดมินได้จัดสรรขึ้นมานะครับ เพื่อเป็น guideline ก่อนนะครับ นี่คือค่าพลัง Level Max ทั้งหมดทั้ง สิบเอ็ด ใบเลยนะครับ โอเค ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ